ก็สวัสดี ท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่กับฮานะ อืม ในเกมอะไรนะ มันชื่อเกมอะไรนะ อืม เกม ฮู มันชื่อเกม อืม อืม อ่า ซึ่งสรรพคุณของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ทำการปลูกผัก ทำสวน ทำไร่ ทำนา เลี้ยงฟาร์ม เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว ซึ่งฮาน่าน่ะชอบหัวของเกมนี้มากเลยนะ
อ่าเดี๋ยวหากระเป๋าให้
หัวของเกมนี่ล่ะ มันจะร้องว่า อ่า ร้องว่า อืม มู เฮ้ย อ่า มันร้องมอมอมอนะ มอมอมอ อืม อย่า มอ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  อืม ทำการปลูก ส่วนใหญ่ฮานะก็จะเน้นปลูกข้าว กับปลูก ข้าวโพด แล้วก็อ้อยนะ อ้อยเนี่ย บางวัน ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นแล้วได้อ้อยเนี่ยแหละ ดีสุดๆไปเลย เพราะว่าบางวันหรือบางครั้ง อ้อยนี่แหละจะเป็นตัวทำกำไรชั้นดี
จากไหนวะ
ส่งขายได้นะ ระบบขายออนไลน์ แอดเพื่อนกันเยอะๆ แล้วก็เอาสินค้ามาวางขายได้ แต่ว่า เราจะเป็นพ่อค้า แม่ค้าไม่ได้ตลอดหรอกนะ
ไปคิวไป
เพราะว่าร้านน่ะ สมจริงสุดๆเลยล่ะ มีวันเจ๊ง ด้วยละ
มาแล้วมาแล้วเอ็ม
โอ้ อืม ยังไม่แนะนำตัวเหรอ อืม ก็พูดไปแล้วนะ แนะนำตัว แนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่น ตามสไตล์ของเนโกะนะ เออ แนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เออ ญี่ปุ่นยังไงนี่นะ อืม ญี่ปุ่น อืม อ๋อ รู้แล้ว แนะนำตัวยังไงดี はじめまして、その名前はฮานามิです。ก็โมเดลอันนี้ เป็นจากแอป ที่มีชื่อว่า Reality นั่นเอง ถ้ามีกิฟต์ ข้าวหลามตัดแล้วก็ เอามาใส่หัวเลยดีไหมนะ แต่ว่าแอปนี้ก็ไม่มีให้ ก็ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวขอหยุดไปสักพักหนึ่ง โอเคกลับมา สรรพคุณของเกมนี้ท่องไว้เลยนะ อืมเดี๋ยว โอเคซึ่งสรรพคุณของเกมนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอก ท่องไว้เลย ปลูกตีทำส่งขายผลิต อืมผลิต ซึ่งตอนนี้หมู่บ้านของฮานะ ก็มี
ระวังยาแพทย์นะ
อืมก็มี ล้าน สองล้านไอ้สามล้านสิ เฮ้ยสี่สี่เอ๊ะ มีอยู่สี่ล้าน ฮ่าฮ่า สี่ล้านเลยเชียวละ
โอ้โห
อืม
เกินเกิน
มีอยู่สี่ล้าน ก็คือ หนึ่ง ร้านแรกที่ทำได้
โอ้ธนูใหญ่เลยดิ
อืมร้าน
ยิงคนนอน
ทำขนมปังนั่นเอง อ่าซึ่งเกมนี้ก็เรียนแล้วนะ แล้วทำขนมปัง พอทำขนมปังเสร็จก็ร้านทำชีส ทำชีสแล้วก็จะได้ฟาร์มไก่ทอด มาแทรกก่อนแล้วก็จากนั้น ก็ได้เป็น ร้านทำอ้อยน้ำตาล น้ำตาลสดจากอ้อย ถ้าเมื่อกี้ฮานะหายไป ถ้าเมื่อกี้ฮานะหายไปเราขออภัยด้วยนะ วาริ เซริมาเซ ฮานะน่ะ ถ้าดูจากชุดและสีของชุดแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก รุ่นพี่กาโกระนั่นเอง โอ้ย ซึ่งที่ฮานะ มาลองเป็น VTuber ก็คือเพราะว่า จะฝึกควบคุม คนที่ควบคุมฮานะอยู่ข้างนอก ถ้าคนควบคุม ไม่ตรงแล้วก็ฮานะก็จะเบี้ยวหรือพูดไม่ได้นั่นเอง ไม่ใช่พูดไม่ได้สิขยับปาก ไม่เปิดนะ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยฮานะน่ะ ในโลกความเป็นจริงยอมรับเลยว่าเป็น ผู้ชาย ชายจริงไม่จริงนั่ง อืม โอเค เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะกัน สรรพคุณของเกมนี้ท่องไว้ในใจท่องให้ขึ้นใจเลยนะ สรรพคุณของเกมนี้ล่ะก็ อืม โป๊ก โป๊กตีลงเมืองส่งขายออกนะจ๊ะมา พรุ่งนี้จะมีการ cover จะเรียกว่า cover ดีไหม เขาเรียกว่า ร้อง ร้องตามนะกันนะ cover ก็ดูโกดีนะ อืม cover กับเพลง Lady Song เพลงนี้ไม่มีการแปล หรือการปรับแต่งเพลงอย่างใด รอบนี้ทำการบุกสตรอเบอรี่ รอบนู้น เน้นปลูกข้าวกับปลูกข้าวโพดดีกว่านะ ปลูกอ้อยเพื่อเป็นการส่งขาย อ้อยเนี่ยถ้าใครเริ่มเล่นแรกๆก็จะดีมากเลยละ อ้อย ถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุด สำหรับคนเริ่มเกมนี้เลย แฟนตาซี ฮ่า โอเค ไม่ แบบมับ ฮัช อืมมีใครเป็นสายอนิเมะแนวโจโจไอหรือ หญิงหญิงตามหรือว่าแนวรั้วโรงเรียนบ้างไหม ฮานามินี่แหละ เป็นคนคนหนึ่งเลย อืม ได้มีใครเคยดูเรื่อง นอนนอนบิโยริ สาวใส่หัวใจบ้านทุ่งหรือเปล่า เกมนี้แหละคล้ายๆกันเลย เริ่มจะติดใจคำนี้สักแล้วนะสิ เอานะนะ หนึ่ง สอง สาม ยามปะเตอ ฮะ ถ้าเมื่อกี้หานะหลุดไปเกินหรืออะไรเกิน ไม่ต้องแปลกใจนะพอดี เจ้านายแห่งโลกความเป็นจริงต้องคุยกับคนอื่นด้วยนะ ก็อัดอยู่บ้านมันก็เลยเป็น แบบ จะเรียกว่าไงนะคนดู คนอ่านเยอะไปหมดเลย อืม ไม่รู้จะพูดอะไรต่อตอนนี้ก็ ปลูกไฟปลูกไฟนะปลูกปลูกนะ ปลูกเลี้ยงไก่ ซึ่ง เกมฟาร์มเกมอื่น ตรงสัตว์เลี้ยงน่ะ เวลาเราไม่ให้อาหารมันก็จะไม่นอนนะ แต่เกมนี้มันไม่ใช่ เกมนี้น่ะ พออาหารหมด ผลิตนมปุ๊บ ผลิตไก่ย่างปุ๊บ อ่า พอเราไปทำไก่ย่างวิเชียรบุรี อืม
ขอใครสักคนให้คิดถึง ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันพบเจอ ขอวอนแค่ใครให้คิดถึง ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันพบเจอ ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันได้เจอ ขอวอนดาวที่คอยส่องลมที่พัดโชยมาพาให้ฉันได้ยิน ว่าเสียงเพลงที่หมู่นกได้กล่อมกล่าวคืนที่ฉันพรางพราวอย่าจากไปโดยพลัน อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจวบจนข้ามคืนนี้ ได้รวมสุขสักที สักครั้งหนึ่ง ขอใครสักคนให้คิดถึง ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันพบเจอ ขอวอนแค่ใครให้คิดถึง ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันพบเจอ พื้นทรายยามนภาส่องหยาดละอองพริ้งเพรามันช่างน่าเอ็นดู หากแสงดาวสกาวฉันดังดอกไม้เธอที่ฉันพรางพราวอย่าจากไปโดยพลัน อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจวบจนข้ามคืนนี้ ได้รวมสุขสักที สักครั้งหนึ่ง ขอใครสักคนให้คิดถึง ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันพบเจอ ขอวอนแค่ใครให้คิดถึง ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันพบเจอ ขอใครสักคนให้คิดถึง ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันพบเจอ ขอวอนแค่ใครให้คิดถึง ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันพบเจอ ขอใครสักคนให้คิดถึง ให้ฉันรักให้ฉันหลงให้ฉันพบเจอ ขอวอนแค่ใครให้คิดถึง ให้ฉันได้รักให้ฉันได้หลงให้ฉันได้พบเจอ ให้ฉันได้รักให้ฉันได้หลงให้ฉันได้เจอ